แอบส่องป้าเก็บชะอม ยอดกระทงกระถินยอดชะอมกิน อร่อยไหม อร่อย
ขมดี
ขมดี กินผักปลอดสารพิษก็ดีอย่างนี้แหละป้าเจ็บ <laughs> โดน หนามชะอม
ไม่ได้มดมันขึ้นมา
อ๋อโดนมดดึงว่าโดนหนามชะอม เดินเก็บกินเงี้ยทุกวันนะป้าเราอะป้ารดน้ำต้นไม้หน่อยดิดึงสายยางมารดน้ำต้นไม้เลย นี่ดีมากให้ป้า ช่วยรดน้ำต้นไม้ อุ้ยดีจังเลย มีป้าให้ป้าช่วยรดน้ำต้นไม้ เนี่ยรดแบบเนี้ยได้แต่ถ้าป้ารดพวกต้นกล้าไม่ได้นะต้นกล้าพังหมด <laughs> ป้าเราน่ารัก <laughs> อุ้ยดูบรรยากาศเรามาดีดีเจออะไรก็อัด <laughs> ป้าทำอะไรก็อัดคลิป นะ บรรยากาศหมู่บ้านเราดีดี นี่อัดเก็บไว้อัดเก็บไว้ปล่อยตอนไหนก็ไม่รู้ อัดเก็บไว้ก่อน ให้แบบป้าเรา ฝึกดูแลผักสวนครัว เผื่อเรามีอันเป็นไป อย่างงามมะงามมะ ป้าอย่าแรงป้าอย่าแรง เผื่อเราจากโลกนี้ไปป้าจะได้ดูแลเป็น <laughs> งามไหมจ๊ะผักเป็ด งามดีจัง อุ้ยหมองนี่งาม พอแล้ว ให้มาดูป้าเรา แค่นั้นเอง แค่นี้นะ